บ้านน็อคดาวน์ออกแบบยังไง วางแปลนยังไง ไม่ให้ผิดกฎหมาย อยู่สบายไม่อึดอัด สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับบูมในช่อง T3B ครับ และนี่ก็คือช่วง T3B DIY งานช่างง่ายๆ ที่เราสามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับ และเพื่อนๆก็อยู่ในซีรีส์ยาวๆ ของการสร้างบ้านน็อคดาวน์ด้วยโครงเหล็กสำเร็จรูปครับ ทุกคนครับต้องบอกก่อนนะว่าวิดีโอนี้เป็นรอยต่อระหว่างการทำพื้นและทำหลังคา ระหว่างที่ผมรอวัสดุอยู่ตอนนี้นะครับ ผมก็เลยจะมาคุยให้ฟังนะครับ ถึงเรื่องการออกแบบพื้นที่ใช้สอยในการใช้งานบ้านน็อคดาวน์ครับ ใครกำลังคิดจะสร้างบ้านน็อคดาวน์หรือบ้านหลังเล็ก ๆ แล้วไปขออนุญาตก่อสร้าง ชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆครับบ้านน็อคดาวน์หลังนี้อย่างที่ทุกคนทราบนะครับ ผมซื้อโครงมาเนี่ยขนาด สาม เมตรคูณ หก เมตร สอง โครง แล้วก็ต่อตรงกลางเพิ่มไปอีกนะครับ ทีนี้เราจะมาดูว่าโครงแบบนี้เราจะออกแบบการตามห้องต่างๆ ในบ้านเนี่ยยังไงบ้าง ตามที่ผมเคยอธิบายไปนะครับในเรื่องการขออนุญาตก่อสร้างนะครับ บ้านหลายคนเนี่ยอยู่ในพื้นที่อบต ทีนี้เราเขียนแบบไปแล้วเอาไปยื่น บางครั้งเนี่ยถูกปัดแบบกลับมานะครับให้ไปแก้ใหม่ ซึ่งบางทีนะครับเหตุผลที่แบบของเราเนี่ยไม่ผ่านนะ ก็มีกรณีเช่น ห้องนอนเล็กไป ห้องน้ำเล็กไป หรือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันมีความไม่ถูกต้อง หรืออาจจะก่อให้เกิดปัญหาได้อยู่ครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะครับ อย่างแรกนะครับบ้านน็อคดาวน์เนี่ยมันเป็นโครงสร้างเหล็กขนาดเล็กนะครับ ดังนั้นการออกแบบพื้นที่ใช้สอยเนี่ยอาจจะต้องคิดเยอะนิดนึงว่าเราจะใช้พื้นที่แบบไหน พอเราไปขออนุญาตก่อสร้างเนี่ยบางครั้งเจ้าหน้าที่ก็จะมองดูนะครับว่ามันเล็กเกินไป แล้วอะไรเป็นตัวตัดสินล่ะว่าเล็กหรือใหญ่เพียงพอหรือยังยกตัวอย่างนะครับที่ส่วนใหญ่จะซีเรียสมากๆ ก็คือห้องนอนหลายคนยังไม่รู้นะว่าห้องนอนเนี่ยมีข้อกฎหมายบังคับถึงขนาดอยู่นะครับขนาดส่วนที่แคบที่สุดเนี่ยจะต้องมีความกว้างมากกว่าสองเมตรห้าสิบครับและเมื่อเราเอาไปคูณกับความยาวนะครับพื้นที่รวมทั้งหมดต้องได้อย่างน้อยแปดตารางเมตรครับแล้วทำไมจะต้องเป็นพื้นที่แปดตารางเมตรเนื่องจากพื้นที่แปดตารางเมตรพอเรานำไปคูณกับความสูงประมาณสองเมตรหกสิบเราจะได้ประมาณยี่สิบลูกบาศก์เมตรครับโดยการคำนวณตรงนี้นะครับมาจากว่าคนหนึ่งคนอาศัยอยู่ในห้องใช้เวลาแปดชั่วโมงแล้วห้องปิดสนิท
ใน แปด ชั่วโมงเนี่ยคนหนึ่งคนจะใช้อากาศ สิบ ลูกบาศก์เมตรครับ
ดังนั้นเนี่ยห้องนอนเนี่ยก็จะเผื่อไว้นะว่านอนสองคนสองคนจะใช้อากาศอยู่ที่ประมาณยี่สิบลูกบาศก์เมตรมันคือเรื่องมาตรการของความปลอดภัยไม่ให้เราหลับแล้วก็ขาดอากาศหายใจครับทีนี้เราเข้าใจยังครับว่าทำไมการออกแบบเรื่องพื้นที่ถึงสำคัญจริงๆยังมีส่วนต่างๆในการออกแบบนะครับที่เราจะต้องไปศึกษานะว่าพื้นที่แต่ละอย่างเนี่ยมันควรกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่หรือสูงเท่าไหร่เวลาเราเขียนแบบนะแบบมันอยู่ในกระดาษนะครับเรามักจะไม่เห็นพื้นที่จริงแล้วพอมาอยู่ในพื้นที่จริงนะครับมันจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งซึ่งมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับอย่างตอนนี้บ้านหลังนี้เราจะเห็นพื้นที่ชัดแล้วนะครับเนื่องจากว่าเราปูพื้นลงไปแล้ว แล้วทุกคนครับเชื่อไหมครับว่าบ้านหลังนี้ผมกับน้องปรับแบบมากกว่าสิบครั้งเพราะเวลาเรามาอยู่มาเดินในพื้นที่จริงเนี่ยมันไม่เหมือนกับในกระดาษครับอย่างตอนแรกอะน้องผมตั้งใจจะเอาประตูไว้ตรงช่องว่างตรงนี้นะแล้วก็ห้องนี้เป็นห้องนอนลูกนะครับข้างๆก็เป็นห้องนอนตัวเองแต่ละห้องเนี่ยมีพื้นที่ประมาณเก้าตารางเมตรอ่ะ โดยวิธีการนะครับผมก็จะเอาเหล็กมากั้นให้น้องผมดูคร่าวๆแบบนี้นะอ่ะเนี่ยแบบนี้เห็นไหมปึ๊บปึ๊บตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่สามคูณสามบางคนอาจจะบอกว่าอยู่พอก็ได้นะแต่พอบางทีมาดูแล้วเราคำนวณแล้วอ่ะเตียงนะครับขนาด king size หกฟุตวางไปปุ๊บนะครับติดกับประตูประตูโต๊ะวางยังไงตู้วางยังไงบางทีอ่ะมันจะทำให้รู้สึกว่าพื้นที่เนี่ยมันแคบเกินไปครับเราก็ต้องมาปรับแบบแล้วก็ต้องขยายแบบกันอยากให้ห้องมันกว้างหน่อยนะเราก็ขยับแนวมานะครับอ่ะเป็นห้องพื้นที่ตอนนี้ เป็นสี่คูณสามจริงๆเหมือนขยับมาแค่เมตรเดียวแต่ว่ามันกว้างขึ้นเยอะทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนมองออกหรือเปล่านะครับแต่พื้นที่ตรงนี้มันจะเป็นห้องอยู่นะครับเหล็กข้างหน้านะครับสีดำๆนะคือผนังห้องนะส่วนด้านในนะครับอ่ะผมวางหมุดตัวนี้ไว้นะครับเป็นตำแหน่งเตียงนะครับที่จะวางอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเตียงจะอยู่บริเวณนี้หมายความว่าด้านนี้จะมีพื้นที่ว่างเพิ่มมานะครับวางตู้เสื้อผ้าได้นะครับอ่ะวางโต๊ะเครื่องแป้งได้นะครับวางโต๊ะทำงานได้นิดๆหน่อยๆนะแล้วก็ประตูนะครับอ่ะจริงๆจะทำประตูอย่างนี้ ปึ๊บประตูก็เว้นไว้นะครับประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนนะครับก็เดินเข้าออกประตูทางนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเห็นพื้นที่บ้านแบบนี้ให้ลองมาเดินดูนะครับลองมาปรับพื้นที่ดูเพราะว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ครับการวางตัวอาคารตัวบ้านเองก็จะมีระยะร่นเหมือนกันนะครับโดยระยะร่นเนี่ยจะถูกกำหนดจากการที่เรามีหน้าต่างประตูหรือไม่มีหน้าต่างประตูด้วยนะครับอย่างผนังบ้านนะครับส่วนที่ไม่มีหน้าต่างนะระยะที่ติดกับผนังเพื่อนบ้านเนี่ยเราต้องห่างกันอย่างน้อยห้าสิบเซนนะครับอันนี้คือกรณีบ้านเดี่ยวที่เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับซึ่งถ้าความสูงสูงขึ้นนะครับระยะห่างก็จะต้องเพิ่มมากขึ้นด้วย
ส่วนประตูหน้าบ้านที่ติดถนนเนี่ยจะต้องมีระยะร่นจากกึ่งกลางถนนมาอย่างน้อย สาม เมตรครับ
อันนี้จะเป็นเรื่องของความปลอดภัยและก็ความเป็นส่วนตัวระหว่างเรากับเพื่อนบ้านครับทีนี้การสร้างบ้านนะครับเรื่องทิศทางลมทิศทางแดดก็สำคัญนะครับความสวยเป็นเรื่องหนึ่งนะครับแต่เรื่องการใช้งานมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะหลายคนน่ะพยายามจะหันหน้าบ้านนะครับหรือว่าทำหลังคารับหน้าบ้านนะเพื่อให้ดูสวยงามนะแต่บางครั้งอ่ะหน้าบ้านมันรับแดดเต็มๆไงหรือบางคนนะครับออกแบบไว้นะครับประตูหน้าต่างอยู่ฝั่งนี้นะปรากฏว่าหน้าฝนเนี่ยโอ้โหลมอัดประตูอัดหน้าต่างนะครับน้ำเข้าบ้านหมดอันนี้ก็เกิดปัญหาเช่นกันคือบางทีอ่ะเราดูแค่ในแบบหรือยกแบบมาตั้งในที่นะครับซึ่งผมแนะนำว่าถ้าเราสามารถเข้ามาดูพื้นที่ก่อสร้างได้หรือเราสร้างบ้านเองแบบนี้นะครับเราควรจะเดินมาในพื้นที่ในช่วงเวลาต่างๆนะครับเพื่อดูแดดดูลมดูฝนด้วย อย่างบ้านหลังนี้นะครับผมก็คิดมาประมาณหนึ่งแล้วนะเนื่องจากว่าอยู่ติดกับบ้านของผมนะครับพื้นที่ตรงนี้ผมอยู่มาประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วเพราะนั้นผมเห็นทุกช่วงฤดูกาลแล้วก็เห็นสภาพน้ำตลอดเวลานะครับอย่างแรกคือเรื่องของน้ำท่วมนะถนนบริเวณนี้นะครับให้ดูหน้าบ้านนะบางคนบอกอุ้ยทำไมถมที่น้อยจังถมสูงกับพื้นแค่สิบเซนเองจะบอกว่าถนนอันนี้นะครับขนาดน้ำท่วมใหญ่นะที่บ้านคนอื่นแบบท่วมครึ่งคออย่างเงี้ยถนนตรงเนี้ยน้ำท่วมสูงสุดนะครับไม่เกินสิบเซนซึ่งใครอยากจะถมสูงก็ได้นะครับแต่พื้นที่ของผมอ่ะสามสิบสี่สิบปีที่ผ่านมานะครับน้ำก็ไม่เคยท่วมสูงขนาดนี้นะปีที่ผมอยู่เนี่ยน้ำท่วมเยอะที่สุดละเพราะว่ามีปัญหาเรื่องเขื่อนเก็บน้ำครับต่อมาคือทิศทางแดดนะครับต้องบอกว่าบ้านหลังนี้หันหน้ารับแดดเต็มๆนะครับแล้วก็จะเป็นแดดช่วงเช้านะแต่ช่วงเย็นเนี่ยหน้าบ้านจะล่มเร็วมากนะครับทีนี้แดดมายังไงนะครับแดดเนี่ยจะขึ้นจากหลังบ้านนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆเห็นนะจะมีต้นไม้จากบ้านผมมาบังอยู่แล้วแล้วบ้านหลังนี้ครับจะถูกต้นไม้บังอ่ะจนถึงเที่ยงนะถ้าเพื่อนๆเห็นผมทำงานอ่ะผมจะทำงานช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะสิบโมงเนี่ยแดดจะเริ่มเข้ามาตรงนี้แล้วก็ไล่ไล่ไล่ไปหลังบ้านนะครับแล้วตอนเที่ยงนะครับบ้านก็จะโดนแดดเต็มๆนะครับหลังจากนั้นนะครับพอพระอาทิตย์ตกไปทางนู้นบ้านก็จะเริ่มล่มตั้งแต่สี่โมงเย็นนะครับคือล่มจากหน้าบ้านไล่ไปเราก็เลยออกแบบห้องนอนอ่ะ น้องผมนะครับก็เลยออกแบบให้ห้องนอนอยู่หน้าบ้านนะครับเพราะว่าเขาตื่นเช้าอยู่แล้วตื่นเช้าเสร็จเขาก็ย้ายไปอยู่โซนหลังใช่ไหมพอตอนเย็นนะครับแดดก็จะร่มแล้วก็ใช้เวลาสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับให้ความร้อนมันคลายตัวออกจากบ้านนะครับมันก็จะทำให้ห้องนอนเนี่ยเย็นในช่วงเย็นครับส่วนบ้านหลังนี้นะพื้นที่ที่จะใช้เป็นหลักนะครับก็จะเป็นโซนกลางกับโซนหลังบ้านโดยโซนกลางตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องรับแขกนะจะมีผนังบ้านนะครับกั้นอยู่แล้วแล้วก็มีตัวบ้านกั้นอยู่หลังหนึ่งอยู่แล้วนะครับทั้งสองฝั่งเลยแล้วห้องนี้ตรงกลางจะเป็นพื้นต่ำหลังคาสูงให้โปร่งมากๆนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่น่าจะอยู่มากที่สุดโดยห้องนี้จะถูกแบ่ง partition นะครับเป็น drop พื้นไว้แล้วก็ยก stage ขึ้นมาเล็กๆตรงนี้นะครับอ่าก็จะเป็นห้องทำงานเล็กๆนะเป็นออฟฟิศในบ้านขยับมาด้านหลังก็เป็นห้องกินข้าวการออกแบบแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานขึ้นอยู่ความพอใจและหลายคนก็จะถามว่าแล้วห้องน้ำอยู่ตรงไหนบ้านน็อคดาวน์ควรทำห้องน้ำในตัวหรือเปล่าตอนแรกบ้านหลังนี้ออกแบบไว้ให้มีห้องน้ำอยู่ในตัวนะครับแต่หลังจากที่คิดสระตะไปสักพักแล้วนะครับเราก็พยายามหาวิธีป้องกันนะอย่าลืมว่าบ้านของเราเป็นบ้านโครงเหล็กเนาะต่อให้เราซีลพื้นหรือป้องกันพื้นยังไงเนี่ยห้องน้ำเนี่ยมันมีความชื้นตลอดเวลาครับดังนั้นเมื่อความชื้นเกิดการสะสมมากๆก็จะทำให้เหล็กผุได้เร็วมากขึ้นนะครับอย่างโครงเหล็กนะครับถ้าปกติแล้วไม่ได้มีความชื้นนะอาจจะใช้งานได้ถึงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีต้องมีการปรับปรุงรีโนเวทบ้างนะครับการทาสีถ้าเราดูแลดีมันก็จะมีอายุการใช้งานยาวนานมากขึ้นแต่ถ้าเป็นบริเวณห้องน้ำที่เจอความชื้นตลอดเวลาเจอสารกัดกร่อนเจอน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับมีโอกาสสูงเลยที่มันจะผุเร็ว ดังนั้นนะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าบ้านหลังนี้ผมไม่เอาห้องน้ำไว้ในบ้านแน่ๆเพราะผมเชื่อนะครับว่าบ้านน็อคดาวน์ที่เอาห้องน้ำไว้ในบ้านน่ะสุดท้ายนะครับไม่เกินห้าปีนะน่าจะเกิดปัญหาทุกหลังครับดังนั้นนะครับเราก็เลยมีการปรับแบบอีกรอบนึงเพื่อเอาตัวห้องน้ำนะครับแยกออกไปนอกบ้านเลยแต่ทำให้ติดกับหลังบ้านนะเพื่อที่เราจะได้เดินเข้าออกได้สะดวกมากขึ้นต่อมานะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เวลาเราไปยื่นแบบแล้วเขามักจะซีเรียสนะครับนั่นก็คือเรื่องของห้องน้ำและห้องน้ำต้องมีพื้นที่เท่าไหร่นะครับถ้าห้องน้ำกับห้องส้วมรวมกันเนี่ยจะต้องมีพื้นที่ไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า ตารางเมตรและความสูงห้องน้ำจะต้องไม่น้อยกว่า สอง เมตรนะครับโดยมีช่องลมหรือช่องระบายอากาศด้วยแต่ถ้าเกิดเราทำห้องอาบน้ำและห้องส้วมแยกกันนะครับพื้นที่แต่ละห้องต้องมีอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า ศูนย์จุดเก้า ตารางเมตรครับถ้าเราเคยเห็นพวกส้วมสาธารณะเนาะเขาก็จะมีความกว้างสักประมาณ เก้าสิบ เซนนะครับก็คือกระเบื้อง สามสิบ เซนเนี่ยสามแผ่นนะเสร็จแล้วก็ความลึกนะครับของห้องน้ำเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร สูง สอง เมตรแบบนี้นะสามารถสร้างได้ที่สำคัญคือจะต้องมีระบบสาธารณสุขนะครับถ้าอยู่ในเมืองนะครับเราจะต้องมีระบบถังแซกแล้วก็ต่อท่อออกไปนะครับสู่ระบบน้ำทิ้งสาธารณะแต่ถ้าอยู่ในชนบทนะครับบางพื้นที่ไม่มีระบบน้ำทิ้งนะอย่างบ้านผมเนี่ยไม่มีระบบน้ำทิ้งนะทุกบ้านแถวนี้จะใช้ระบบส้วมซึมหมดเลยเราจะต้องทำบ่อเกลอะกับบ่อพักเพื่อแยกกันนะครับอาจจะเป็นน้ำพวกน้ำอาบน้ำน้ำดีนะลงบ่อพักน้ำนะครับและสิ่งปฏิกูลเนี่ยมันก็จะอยู่ในบ่อเกลอะและตัวน้ำด้านบนบ่อเกลอะที่ดีเนี่ยมันก็จะไหลมาฝั่งพักน้ำเช่นกันนะครับแล้วเราก็จะปล่อยน้ำซึมไปตามธรรมชาติแบบนี้ครับและสุดท้ายนะครับวันนี้ก็คือเรื่องหลังคานะครับสำหรับหลังคานะครับเราก็ออกแบบตามทิศทางแดดและทิศทางลมหลังคาในประเทศไทยอ่ะมันมีหลายแบบมากเลยและปัจจุบันหลายๆคนนิยมนะครับทรงโมเดิร์นกับทรงนอร์ดิกนะโมเดิร์นก็คือแบบหลังคา flat flat แบนๆนะครับอ่าแล้วก็ทำขอบให้ดูหลังคาแบนๆเนาะเป็นทรงกล่องกับหลังคานอร์ดิกนะครับที่แหลมๆจั่วๆอย่างนี้เลยแต่ชายหลังคาเนี่ยมันติดกับตัวบ้านซึ่งสองทรงนี้มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับประเทศไทยมากนักแต่อันนี้เป็นเรื่องของแบบนะใครชอบก็ไปใช้ได้แต่ก็ต้องแก้ปัญหาตามไปโดยหลังคาในประเทศไทยจริงๆที่เหมาะสมเนี่ยมันควรจะมีเชิงชายออกไปจากตัวบ้านนะครับเพราะว่าประเทศเราเนี่ยมันเป็นประเทศที่แบบมีฝนตกมีพายุฤดูร้อนอะไรแบบนี้โดยเฉพาะบ้านน็อคดาวน์ตอนนี้ทรงนอร์ดิกออกมาเยอะมากๆแล้วหลายคนก็ประสบปัญหาน้ำเข้าบ้านครับจริงๆอ่ะผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆทำบ้านที่มีเชิงชายนะใครทำนอร์ดิกหรือซื้อนอร์ดิกไปแล้วนะครับลองหาไอเดียนะต่อเชิงชายออกไปดูส่วนทิศทางของหลังคานะครับก็สมมติพระอาทิตย์ขึ้นตะวันออกนะครับตกตะวันตกนะครับเราก็ควรเอาหลังคาแบบนี้นะครับบังแดดจากดวงอาทิตย์นะครับแต่ถ้าเกิดใครนะครับเป็นหลังคาแบบเปิดนะเพิงหมาแหงนแบบนี้เราควรจะเอาด้านหลังคาเนี่ยปิดนะครับด้านที่แสงเยอะนะฝั่งไหนที่โดนแสงมากกว่านะครับให้เอาตัวหน้าหลังคารับทีนี้หลังคาเนี่ยเราอาจจะใส่ฉนงฉนวนอะไรไว้นะครับมันก็จะช่วยบังแดดได้ดีกว่า ในกรณีที่เพื่อนๆเปิดแบบนี้นะครับรับแดดเข้าหน้าบ้านนะแดดจะเข้าผนังเต็มๆเลยเนาะแล้วเพื่อนๆอาจจะต้องดึงสแลนทำเชิงชายเพิ่มออกมาอันนี้ลองไปพิจารณาดูนะครับเพราะว่าแบบบ้านแต่ละคนไอเดียการสร้างบ้านแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันครับส่วนทิศทางลมเพื่อนๆก็ดูแล้วกันนะว่าช่วงไหนนะครับลมมาทางไหนนะใครอยากได้ลมเยอะนะครับอาจจะดักหน้าต่างกับประตูนะครับไว้สำหรับให้ทิศทางลมแต่อย่าลืมว่าถ้าจะให้ลมผ่านบ้านนะครับประตูนะครับจะต้องอยู่แบบเฉียงกันนะเช่นประตูหน้าอ่ะเดี๋ยวผมยืนให้ดูนะเช่นนะครับประตูหน้าบ้านอยู่ตรงนี้นะครับแล้วอยากให้ลมผ่านเข้าหน้าบ้านนะถ้าเราประตูอยู่ตรงนี้เอาหน้าต่างอยู่ข้างหลังใช่ไหมลมมันจะเข้าหน้าออกหลังนะครับข้างๆตรงนี้จะเป็นที่อับลมดังนั้นเรามักจะวางเฉียงกันนะครับถ้าประตูหรือหน้าต่างอยู่ตรงนี้อีกบานหนึ่งนะครับจะวางเฉียงไปฝั่งนู้นทีนี้ลมเข้าหน้าบ้านเนี่ยมันจะผ่านขวางบ้านไปนะครับซึ่งก็จะทำให้บ้านเนี่ยมีการระบายอากาศที่ดีกว่าครับ แต่ถ้าเกิดใครออกแบบไปแล้วมีปัญหานะเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงนะครับทำช่องระบายอากาศติดพัดลมระบายอากาศเพิ่มเติมหรือติดฉนวนกันความร้อนเพิ่มเติมซึ่งแบบนั้นเราก็ทำได้เหมือนกันครับคลิปวิดีโอนี้คือพูดให้ฟังอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะน่าจะได้ขึ้นโครงหลังคาแล้วก็เอาคลิปเกี่ยวกับการติดตั้งโครงหลังคามาลงแล้วแต่ถ้ายังไม่ได้ติดตั้งนะครับเดี๋ยวมีคลิปวิดีโอ DIY อื่นนะครับจะมาลงแทรกให้นะแล้วขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามชมนะครับหากใครชอบวิดีโอแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมนะครับเป็นกำลังใจพาผมไปยอด แปดแสน Subscribe อย่าลืมไปติดตามใน TikTok Line Official แล้วก็ Facebook Fanpage รวมถึง Lemon แปดด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย โหมืดพอดีเลย <laughs> ไปละบ๊ายบาย